ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้พบกันเช่นเคยนะครับนะกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับ อ่ะวันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันครับพี่ประมาณสักอ่ายี่สิบกว่ารายการเหมือนเดิมนะครับนะเช่นเคยนะครับเราอ่าที่เรา อ่าทำกันมาอยู่ตลอดนะครับนะแบ่งปันกันอยู่ตลอดครับพี่อ่ะสนใจรายการไหนก็ติดต่อนะครับนะร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับนะรูปโปรไฟล์เป็นรูปองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับนะเบอร์โทรมีเบอร์เดียวเบอร์เดิมนะครับศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด ตาม ที่แสดงขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับพี่นะขอรูปเพิ่มเติมนะนะขอลิงก์ขอไลน์นะครับนี่สแกน คิว อาร์ Code ได้ครับ นี่ครับ เรามีบริการส่ง ทุกวันนะครับพี่นะเรามีบริการส่งทุกวันนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม ก็พี่ๆรู้สึกอย่างไรนะครับพี่นะสามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับพี่นะเพื่อเป็นการ แบบปรับปรุงในพัฒนาการในตัวน้องไปด้วยเนาะครับเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับพี่นี่หมายเลขหนึ่งนะครับรายการแรกเต่าสวยมากครับ เป็นหล่อโบราณนะครับนะเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานตรงนี้เป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับพี่ นะครับนะตัวน้อยเล็กกระทัดรัดเลยนะครับแล้วเขาเรียกพญาเต่าเรือน นะครับเนื้อทองผสมนะสวยเก่าๆเลยพี่นะครับนะเขาจะล่อแบบอ่าหล่อหล่อแบบเป็นช่อนะพี่นะหล่อแบบเป็นช่อ นี่องค์นี้เป็นอ่าห่วงหูเชื่อมด้วยนะครับพี่ เนื้อสวยนะครับนะฟอร์มดีผิวสภาพสวยๆเลยนะครับนี่ อ่านะครับในส่องนี่ขึ้นเป็นตามุ้งเลยนะพี่นะขึ้นเป็นตามุ้งเลยนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับนี่ หมายเลขหนึ่งครับสวยๆเลยพี่เต่า ต่อไปครับพี่หมายเลขสอง อ่าหมายเลขสองนี่มาพร้อมกรอบกันน้ำเลยพี่นะเป็นกรอบเลเซอร์อย่างดีเลยพี่ นะครับกรอบเลเซอร์อย่างดีเลยนะครับนะรูปเหมือนหลวงพ่อเกษม มีโค้ดนะพี่นะมีโค้ดเนี่ยนะครับนี่มีโค้ดแบบเหมือนเป็นกงจักรนะครับพี่นะ มีมีโค้ดเป็นกงจักรตรงนี้นะครับนะเนื้อหาเนี่ยน้องมองเป็นนวะนะพี่นะ น้องมองเป็นเนื้อนวะเลยนะครับนี่นะผิวออก ส้มๆน้ำตาลประมาณนี้นะพี่นะ รูปเหมือนหลวงพ่อเกษมเขมโก องค์นี้ก็ค่ากรอบนี่ก็หลายตังค์นะพี่นะค่ากรอบนี่ก็หลายตังค์แล้วพี่นะครับเป็นกรอบเลเซอร์นะพี่นะเป็นกรอบเลเซอร์นะครับนี่มีแบบเหมือนเป็นลุงเงาลุ้งนะ สวยนะครับหมายเลขสองครับหลวงพ่อเกษมเนื้อนวะนะพี่นะ ต่อไปหมายเลขสามครับนี่หมายเลขสามเป็นเหรียญ นะครับนะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับวันนี้ได้พระปิดตามาด้วยนะพี่นะได้พระปิดตามด้วยนี่นะครับแล้วเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม นะครับนี่ลงทองนะครับก็สภาพผิวแบบเปิดเปิดลื่นๆหน่อยก็สภาพใช้ นะครับนี่จุดมีจุดอ่าสี่เม็ดนะพี่นะ เนี่ยบางทีก็จะมีสองเม็ดสามเม็ดนะครับพี่นี่อันนี้จุดสี่เม็ดนะครับนิยมนะครับ อ่านะครับก็จะมีสภาพใช้ๆหน่อยนะครับพี่นะดูสังเกตตามร่องตามซอกแหละ นะครับเขาจะมีแบบเป็นปื้นๆนะพี่นะ เรียบร้อยดีนะครับเนี่ยหูเหรียญเรียบร้อยดีนะพี่ นี่นะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมลงทองสวยๆเลยพี่นะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งเหรียญเบญจภาคีนะพี่นะมันเป็นเบญจภาคีพระเหรียญ นะครับรายการที่สาม ต่อไปรายการที่สี่รายการที่สี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโสธรนะครับนะเสมาปี อ่าสองสี่หกศูนย์นี่ครับสภาพหิ้งเลยพี่ นะครับสภาพหิ้งหิ้งนะครับนี่ อ่าหลังเป็นอักขระยันต์ นะครับสวยๆเลยพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณผิวหิ้งมากนะครับพี่ นี่ครับ ผิวหิ้งผิวฝุ่นเลยนะครับพี่นับนี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อโสธร ฉะเชิงเทรารายการที่สี่นะครับรายการที่สี่ ต่อไปรายการที่ห้า รายการที่ห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อในกุฏิ นะครับนะเป็นเหรียญหลวงพ่อในกุฏิเนื้อทองแดงอยู่นี่ครับนี่มีเส้น อ่านะครับนะมีเส้นนะครับเส้นตัดนี่ดูดิเป็นบ่าเป็นร่องเลยนะพี่นะ อ่าเหรียญนี้ก็มีสภาพใช้นะครับที่นะเหรียญสองสี่ สองสี่เก้ากว่านะพี่สองสี่เก้าหก นี่ครับนี่ก็น่าจะแถวแถวทางอ่า เพชรบุรีประจวบอะไรประมาณนี้นะครับนะหลวงพ่อในกุฏิ นี่ก็จะเป็นเหรียญอ่าเสมารุ่นแรกนะครับพี่นะเป็นเสมารุ่นแรกเลย แบบนี้ถือว่านะครับแล้วฟอร์มเนี่ยค่อนข้างหายากนะครับพี่ค่อนข้างหายากนะครับ เป็นเหรียญสภาพใช้นะพี่นะสังเกตห่วงหูเนี่ย นะครับนะห่วงหูนี่เป็นแบบเป็นวงวงรีเลยนะพี่นะเป็นวงรี นี่ครับมีผ่านการใช้มานะครับ ก็เป็นเหรียญที่น่าใช้นะพี่นะเป็นเหรียญที่น่าใช้นะครับนะหลวงพ่อในกุฏิ แถวพื้นที่นี่ก็นะครับต้องมีติดตัวนะพี่นะต้องมีติดตัว เจ้าของเก่านะครับเป็นคนแถวนั้นนะพี่นะเป็นคนเพชรบุรีหรือประจวบเลยนะพี่นะที่น้องเนี่ย นะครับนะที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ย สวยมากครับเขาบอกห้อยคล้องมาตั้งแต่อู้ นานนะพี่นะเป็นหนุ่มๆนะครับ หมายเลขห้านะครับหมายเลขห้า ต่อไปครับพี่หมายเลขหก หมายเลขหกนี่เหรียญสวยคมมากนะพี่นะหน่อยน้องไม่รู้ว่าเขาแบบไป มันเป็นเหรียญรุ่นใหม่หรือว่ายังไงนะพี่นะเนี่ยสองสี่หกเก้าอาจจะเป็นเหรียญที่ระลึกหรือเปล่าพี่ นะครับแต่สวยคมกริบเลยนี่พี่ดูดิเส้นสาย เนี่ยครับ เหรียญหลวงพ่อกัน นะครับนี่เหรียญพระอุปชากันวัดพญาต พระนครศรีอยุธยานะครับนี่เหรียญสวยคมมากนะพี่นะ หลวงพ่อกันวัดพญาต สวยๆคมๆนะครับหมายเลขหกนะครับหมายเลขหกนะนี่ดูดิ อ่ะหมายเลขหกนะครับหมายเลขหก ต่อไปครับพี่หมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดเป็นเหรียญกลมนะครับนะเหรียญกลมเต็มองค์นะครับนี่หลวงพ่อมา แถวทั้งอ่า ปราจีนหรือฉะเชิงเทราอะไรนะพี่นะถ้าน้องทำไม่ผิด นะครับนี่เนื้อหานี่เก่ามากนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะเนื้อทองแดงเก่าโบราณนะพี่นะครับเนื้อจะออกสีอ่าน้ำตาลนะครับน้ำตาลส้มๆประมาณนี้นะครับนี่ นะครับนี่ขนาดมีแบบว่าร่องรอยสึกนะพี่นะนี่เม็ดตายังคมอยู่เลยครับพี่ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับพี่นะมีประสบการณ์มากมายนะครับ นี่ลองดูนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับหมายเลขเจ็ด ต่อไปหมายเลขแปดครับ หมายเลขแปดเป็นเหรียญเสมานะครับเป็นเหรียญเสมา อ่าแปดรอบหลวงปู่ทิมอิสริโกองนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับนี่เหรียญเนื้อทองแดง นะครับนี่มีพี่ นะครับนะส่งมานะครับพี่มีพี่ส่งมาแบบเป็นเนื้ออ่าลงยานะพี่นะน้องก็ไม่ค่อยได้เจอ นะครับที่เป็นเนื้อลงยานะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาแบ่งปันกันครับพี่ได้มาอยู่ประมาณ น่าจะสองเหรียญนะพี่นะที่คุยกับพี่เขาคร่าวๆนะน่าจะสองเหรียญ นี่ครับนี่มีเม็ดผดบริเวณ เหนือไหล่ซ้ายนะครับนะเหนือไหล่ซ้ายหลวงพ่อ นะครับโคตรสวยโคตรเด้งตอกเต็มๆเลยพี่ เสมาแปดรอบปีหนึ่งแปดหลวงปู่ทิมหมายเลขแปดนะครับนี่อ่าพอดีเลยพี่ปีหนึ่งแปดลงหมายเลขแปดพอดี นะครับสวยมากนะครับดูประหลอดนี่ เนื้อทองแดงหมายเลขแปด ต่อไปหมายเลขเก้าครับ หมายเลขเก้าเป็นเหรียญแจกแม่ครัวนะครับนะหลวงพ่อกวยชุตินทโรนะครับในงานที่ระลึกผูกพระศรีมานะครับวัด โคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับองค์นี้ถือว่าเหรียญสวยมากเก็บดีมากนะครับนี่ นะครับเหรียญสวยเก็บดีมากเป็นเหรียญเนื้ออ่าส้มๆผิวไฟเลยนะครับนี่ผิวส้มๆผิวไฟ เส้นสายข้างหูนะพี่นะนี่เส้นคมๆฝนเส้นฝนตกต่างๆเนี่ย นี่ครับสวยมากนะพี่นะตั้งแต่ที่เคยได้มาเนี่ยองค์นี้นี่สวยมากนะครับนะที่เป็นเหรียญ เขาเรียกเหรียญพุ่มข้าวนะครับเหรียญพุ่มข้าว หลวงพ่อกวยก็เกจิดังแห่งยุคครับนี่องค์นี้หมายเลขหมายเลขเก้านะพี่นะหมายเลขเก้าสวยมากผิวส้มผิวไฟเลยพี่ เลี่ยมกันน้ำให้ดีขึ้นคอนะ ต่อไปหมายเลขสิบครับหมายเลขสิบพระดีพิธีใหญ่นะครับนี่ เนื้ออันปาก้าเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษ แต่น้องไม่ทราบว่าจะเป็นบล็อกอะไรนะพี่นะน้องไม่แน่ใจไม่มั่นใจว่า นะครับว่าเขาเล่นกันกี่บล็อกแบ่งกันกี่รูปแบบนะพี่นะ นี่งานฉลอง อ่ายี่สิบห้าพศวพุทธอ่าพัศตกวรรษนะครับนี่ นี่นะครับเหรียญสวยคมมากนะครับ ไม่ผ่านการใช้เดิมๆเลยพี่ นะนี่ครับนี่เหรียญไม่ผ่านการใช้เดิมๆสวยๆ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษ พระดีพิธีใหญ่เกจิ ดังๆเพียบนะครับพี่นะ หมายเลขสิบ ต่อไปหมายเลขสิบเอ็ดวันนี้ได้รูปหล่อมานะพี่นะได้รูปหล่อโบราณมานะครับนี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมบี นะครับเป็นพิมพ์นิยมบีมีมือรององค์นี้สวยเต็มฟอร์มเลยนะพี่นะเนื้อดีมากๆครับพี่ นะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นะต้องบอกเลยเนื้อดีมากๆเนื้อที่แบบว่า ส่องไปนี่นะครับพี่นะลองดูเนี่ย นะครับนะเนื้อสวยเข้าตาจัดเลยพี่ นะครับนี่มีขึ้นสาแบบขึ้นสาแดงๆในเนื้อโลหะนะพี่นะ เนี่ย นี่นี่เม็ดลงเม็ดแร่เม็ดกรวดนะพี่นะ ก้นช่อสวยๆนะครับพี่ก้นช่อสวยๆหล่อโบราณหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมบีมีมือรองนะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งพิมพ์นิยมนะพี่นะหนึ่งพิมพ์นิยมมากๆหมายเลขสิบเอ็ดครับ ต่อไปหมายเลขสิบสอง หมายเลขสิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะเหรียญรูปไข่นะครับนี่เขาบอกว่าเป็นเหรียญที่ยอดนิยมของหลวงพ่อเลยนะพี่นะเหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อเลย นะครับนี่ เป็นเหรียญพระครู พิชิตพัชราจารย์หลวงพ่อทบฉลองครบแปด สิบเอ็ดพรรษานะพี่ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับเหรียญปีหนึ่งแปดนะครับหนึ่งกว่าสวยๆครับพี่สภาพผิวนี้ เนื้อหานี่ก็ยังจะออกนวะเหมือนกันนะเนี่ยพี่นะครับเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะ เนื้อสวยนะครับเนี่ย นะครับหรือจะเป็นเนื้อนวะนะพี่นะเนื้อเขาออกแบบว่า เนี่ยพี่นะครับนะออกส้มๆประมาณเนี้ย หมายเลขสิบสองนะครับหมายเลขสิบสอง ต่อไปหมายเลขสิบสามนะครับหมายเลขสิบสามนี่เขาบอกเป็นเกจิทางใต้นะครับแล้วเป็นพิมพ์ห่มคลุม นี่ครับเป็นหล่อโบราณเกจิทางใต้นะ นี่แหละ อ่าองค์นี้มีจานคมๆเลยพี่นะครับมีจานใต้ก้นคมๆไม่มีกิ่งนะครับนะไม่มีกิ่ง สายใต้เนี่ยเป็นพระสายใต้นี่คือนะครับมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับพี่นะมีชื่อเสียงโด่งดัง และส่วนมากจะเป็นที่นิยมนะครับพี่ถ้าเป็นพระแบบ สายใต้เนี่ยครับ หมายเลขสิบสามนะครับหมายเลขสิบสาม ต่อไปหมายเลขสิบสี่ หมายเลขสิบสี่นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะครับเป็นเหรียญข้างเรียบห่วงเชื่อมนะพี่นะนี่ห่วงเชื่อมเก่านะพี่ นี่ครับห่วงเชื่อมเก่าองค์นี้พิเศษมีร่องรอยจานนะพี่นะมีร่องรอยจานนะครับนี่ หลวงพ่อพุ่มวัดบรางโคกนะถ้าน้องจำไม่ผิดนะครับพี่ถ้าน้องจำไม่ผิดเหรียญสวยมากครับ ถือว่าเป็นบุญตานะครับพี่นะถือว่าเป็นบุญตา ที่อ่าให้หลวงพ่อได้มาพบเจอนะพี่นะให้มาพบเจอหลวงพ่อเนี่ย หมายเลขสิบสี่นะครับหมายเลขสิบสี่ ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบห้า หมายเลขสิบห้าเป็นเหรียญพุทธซ้อนปีศูนย์เก้าเนื้อทองแดง ด้านหน้าเขียนหลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ด้านล่างเขียนพระครูวิสัยโสพลนะครับ หลังก็เป็นอาทิตย์สถูปหลวงพ่อทวด นะครับปีศูนย์เก้า นี่ครับผม เหรียญสวยๆเลยพี่ ปีศูนย์เก้าหมายเลขสิบห้านะครับหมายเลขสิบห้า ต่อไปหมายเลขสิบหก หมายเลขสิบหกโอ้โหวันนี้เหรียญสวยมากนะพี่นะมือสั่นเลยพี่นี่ นะครับได้เหรียญสวยมาก นะครับนี่ เป็นเหรียญข้างเรียบตรงยุคนะพี่นะเป็นเหรียญข้างเรียบตรงยุค นะครับนี่เหรียญกลมนะครับเหรียญกลมพระครูสิทธิสารคุณนะครับนี่หลวงพ่อจาดนะครับวัดบางกระเบา พบเจอน้อยนะครับนี่สองสี่แปดสี่ พบเจอน้อยหายาก จอเจริญลาภนะครับพี่ด้านหลัง นะครับเป็นเหรียญข้างเรียบห่วงเชื่อมนะครับนะห่วงเชื่อมสองชั้นเลยพี่ หมายเลขสิบหกครับ ต่อไปหมายเลขสิบเจ็ด หมายเลขสิบเจ็ดนี่เป็นเหรียญฉลองสมณศักดิ์ชั้นเอกนะครับนี่ หลวงพ่อสดวัดกาหลง ปีหนึ่งเจ็ด นี่ของสวยงามนะครับพี่นี่ของสวยงามนะครับนี่เส้นประหลอดสวยเส้นสายคมชัดหมดนะครับพี่ อ่ะนะครับนี่องค์นี้ครับพี่หมายเลขสิบเจ็ดนะครับพี่หมายเลขสิบเจ็ดนะ ต่อไปหมายเลขสิบแปด หมายเลขสิบแปดนี่เป็นเหรียญรองเจ้าคณะจังหวัดตรังนะครับนี่ หลวงพ่อท่านวันมนัสโสวัดประสิทธิชัย จังหวัดตรังนะครับนี่เนื้อทองแดงกับไหลทองเหรียญเดิมหนาๆสวยๆ นี่ครับหมายเลขสิบแปดนะพี่นะหมายเลขสิบแปด เหรียญเนื้อเก่านะครับพี่นะพิจารณาดูเนื้อหาเนี่ยนะครับนะตรงยุคไหม นะครับเรามีตรงยุคกันไหมในราวๆปีสองสี่แปดกว่าเนี่ย นะครับเนื้อหาประมาณนี้ไหม นี่ครับสวยๆเลยพี่ ต่อไปครับพี่ต่อไปหมายเลขสิบเก้า หมายเลขสิบเก้าเป็นเหรียญอ่าหลวงพ่ออุปชาเพลิน นี่ครับนี่วัดหนองไม้เหลืองเพชรบุรี สองสี่เก้าห้า นี่ครับ เหรียญสวยสภาพหิ่งหิ่งนะพี่นะ สภาพหิ่งหิ่งนะครับองค์นี้ นี่หิ่งเดิมจ๋าเลยพี่นะครับดูคราบ หมายเลข สิบเก้านะพี่นะหมายเลขสิบเก้า ต่อไปหมายเลขยี่สิบครับ หมายเลขยี่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับนี่เป็นเหรียญมีจานซ้ายขวานะพี่นะ นี่ครับบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัด นครราชสีมานะครับปีหนึ่งเก้าเหรียญสวยออกสีครามเลยนะพี่นะ นี่ออกสีครามเหรียญจานกันแบบ เต็มเลยนะพี่นะนี่ดูเลย อ่ะสวยๆครับหมายเลขยี่สิบ ต่อไปหมายเลขยี่สิบเอ็ด หมายเลขยี่สิบเอ็ดเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับนะจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นี่ครับพี่โอ้โหเสียดายมากเลยนะพี่นะเสียดายมาก นะครับมาทำพ่วงข้างซะก่อน นี่ครับนี่จอบใหญ่หลวงพ่อเงิน นะครับวัดบางคลานเนื้อโลหะได้ตรงยุคได้แน่ๆนะพี่นะดูเนื้อเนี่ย นะครับเขียวอมเหลืองเหลืองอมเขียวเงี้ยนะครับนี่ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ด ต่อไปหมายเลขยี่สิบสอง หมายเลขยี่สิบสองนี่เป็นอ่าจอบใหญ่นะครับจอบใหญ่หลวงพ่อไปวัดกำแพงกทมนะครับ นะเป็นจอบรุ่นแรกนะสองสี่เจ็ดอะไรสองสี่เจ็ดแปด เหรียญสวยๆนะครับพี่นะ เป็นเหรียญสภาพใช้หน่อยนะครับพี่นะเหรียญสภาพใช้หน่อยแต่เม็ดแร่องค์ประกอบหลักพิจารณาเนี่ย นะครับนะสวยคมๆแน่นอน หมายเลขยี่สิบสองครับต่อไปหมายเลขยี่สิบสาม นี่นะครับนะที่เกริ่นไปตั้งแต่ต้นนะครับพี่นะได้มานี่หมายเลขยี่สิบสาม เป็นพระปิดตานะครับนะพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่ นี่ครับเนื้อสวยมากครับพี่เนื้อสวยเนื้อเก่าเลยนะ นี่ครับสวยๆเลยพี่หมายเลขยี่สิบสามนะครับพี่หมายเลขยี่สิบสามเนื้อเก่ามากนะครับนี่ ต่อไปหมายเลขยี่สิบสี่ครับหมายเลขยี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับนะเขาเหรียญ เป็นเหรียญข้างข้าวเหรียญพุ่มข้าวก็ได้นะพี่นะนี่ ห่วงเชื่อมนะครับนะเน้นย้ำมันหน่อย นี่ครับห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อม นะครับนะเหรียญสภาพ เดิมๆนะครับนะผิวเดิมๆ ไม่มีนำมาขัดเกลาแน่นอนนะครับพี่นะหมายเลขยี่สิบสี่ต่อไปหมายเลขยี่สิบห้ารายการสุดท้ายครับพี่ รายการสุดท้ายนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมชนมายุเจ็ดสิบเจ็ดปี สองสี่แปดสี่ พระอุปชาคงเนื้อทองแดง ลาภผล ภูล ทวี นี่ครับ เหรียญสวยๆครับพี่รายการที่ยี่สิบห้าเนาะ อ่าวันนี้ก็มียี่สิบห้ารายการครับพี่สนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับนะเบอร์โทรไลน์ดีขึ้นทางด้านหน้าจอ นะครับรูปภาพโปรไฟล์ก็เป็นรูปองค์พ่อพระพิฆเนศ นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับพี่ผิดพลาดประการใดครับขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับนะขึ้นรถ ลงเรือ ขอให้อ่า รอดปลอดภัย นะครับนะปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ